สวัสดีทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาตะลุยกันนะคะในด่าน 12 27 มืดกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามมาหลายครั้งเหมือนกันนะคะ ว่าด่านนี้ผ่านยังไง เพราะเนื่องจากว่าจะโดนนะคะไอตัวที่หัวแดงๆเนี่ยโจมตีนะคะใน wave แรกแล้วก็ตัวของนางฟ้าทะเลของเพื่อนๆเนี่ยจะแตกไปก่อนนะคะ ก่อนเพื่อนเลย ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูทีมเซฟกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใช้เทคนิคไหนนะคะท็อปปิ้งประมาณไหนเนาะสำหรับการเล่นในด่านนี้นะคะเงื่อนไขที่เซฟแจ้งให้ทุกๆคนได้ทราบกันนะคะ บ่อยๆเลยก็คือ 1 จะต้องมีในส่วนของศูนย์วิจัยนะคะในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยมันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical เนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์วิจัยคุกกี้นะคะ ช่วงเลเวลหลังๆเลย ท็อปปิ้งแต่ละตัวนะคะจะเห็นนะคะว่านางฟ้าทะเลเซฟเนี่ยมีเพียงแค่ 17.5 นะคะ เคฟเนาะก็ 20 นะคะลดความเสียหาย ลูกเกดเซฟไม่มีลดความเสียหายเลยนะคะชะเอมเซฟก็ลดความเสียหายค่อนข้างน้อย คือ2ตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบ มีลดความเสียหายเยอะเนี่ยใส่มาเพิ่มได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเพียงเวลาเซฟลืมใส่ท็อปปิ้งเดี๋ยวขอไปแวบไปใส่ท็อปปิ้งก่อนนะคะ ใส่ท็อปปิ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะว่าเซฟจะเน้นเป็น cool time ส่วนหนึ่งนะคะ ลดความเสียหายส่วนหนึ่งเนาะให้แบบพอยืนได้นะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปลองลงกันเลยนะคะ ไปก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะด่านนี้สามารถ auto ได้เหมือนกันนะคะ ใช้เซตนี้ auto ได้เหมือนกันแต่เซฟจะกดมือให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะเผื่อบางคนเนี่ยเงื่อนไขตัวละครอาจจะยังยืนไม่ได้หรือยังจบ damage ไม่ทันก็จะสามารถใช้แบบมือเนี่ยกดเพื่อตะลุยต่อไปได้นะคะ ก็คือจะรีบกดนะคะเป็นเคฟชะเอมนะคะ แล้วก็นางฟ้าทะเลเพื่อ stun นะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยกดลูกเกดเพื่อปาดแถวหลัง พยายามนะคะ ถ้าเกิด damage ถึงแถวหลังเนี่ยจะหายไปแล้วก็จะเหลือเลือดนิดหน่อยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่า damage พอไหม จะเห็นนะคะว่านางฟ้าทะเลเซฟจะ stun ก่อน แล้วก็จะมีในส่วนของลูกเกดเนี่ยปาดแถวหลังนะคะ เพื่อที่จะให้ไอตัวผมแดงเนี่ยหายไปเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะตีตัวที่ damage อะสูงที่สุดนะคะ ถ้าจะไม่ผิดแล้วมันจะทำให้นางฟ้าทะเลของเราเนี่ย แตกไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เลยเป็น trick ที่ทำไมเซฟถึงใช้ลูกเกดแทนฉลามนะคะ ฉลามเนี่ยจะตีเป็นตัวหน้าเนาะ ส่วนลูกเกดเนี่ยจะตีเป็นตัวสุดท้ายนะคะ หรือ เป็นแถวกลาง ซึ่งเมื่อกี้มันมีแค่2แถวนะคะ มีมอนตัวหน้า1ตัว แล้วก็มีทีมหัวแดงอยู่หลังสุดนะคะ ก็เลยทำให้นางฟ้าทะเล stun ไป แล้วก็ทีมหัวแดงเนี่ยก็ถูกตีไปนะคะ อันนี้เซฟจะกดเป็นเคฟก่อนนะคะ แล้วตามด้วยชะเอมเนาะ จากนั้นเนี่ยจะเห็นนะคะว่าตัวมันจะอยู่แถวเดียวกันเนาะ แล้วก็ค่อยกดนางฟ้าทะเลนะคะว่า stun ไป แล้วต่อด้วยลูกเกดนะคะ ไปปาดแถวกลางนะคะ หรือ มันตัวมันมีแค่2แถวมันก็จะปาดแถวหลังสุดเนาะ จะทำให้ตัวหัวแดงของเราเนี่ยออกไป เดี๋ยวจะมีภาพช้าใน wave แรกให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ที่จริงเนี่ยเราก็กดแบบนี้ได้เลย เพราะว่า ตัวของเพียวเวลาเนี่ยมันจะฮิลทันอยู่แล้วนะคะ พอเราใส่ cool time มาด้วยเนาะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยโดน damage เท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้แบบหวังตัวของเพียวเวลาให้ถึกขนาดนั้นเนาะ เน้นกลางโล่ไวนะคะ คอยฮิลประคองทีมไป อ่ะ เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันเลยดีกว่านะคะว่า เอ้ย ขั้นตอนการกดยังไงเมื่อกี้อาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปลองสังเกตกันอีกทีนึง ค่ะ ก็ มาดูนะคะ จะเห็นนะว่าเซฟกดเคปก่อนนะคะ ตามด้วยเชเอและนางฟ้าทะเล ให้มัน stun สักแป๊บนึงก่อนนะคะ แล้วก็เราก็กดตัวของลูกเกดเนาะเพื่อยืดระยะเวลานิดนึงนะคะ จากนั้นกดเป็นเพียวเวลานะคะ หรือกดตั้งแต่แรกเลยก็ได้เนาะแบบพอนางฟ้าทะเลเสร็จปุ๊บกดเพียวต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ฮิวประคองทีมให้แบบยืนได้ แล้วก็ wave ที่2เนี่ยคะเห็นไหมคะว่ามันจะมีแค่2แถวเท่านั้นทุกคนนะคะ นี่เดี๋ยวเจอนะคะ เห็นเคปมันหนา buff ทันพอดีนะคะชะเอมนะคะ มันก็จะสะบัดลูกนะคะ ไปอยู่ด้านหลังเนาะหรือมันจะยืนเท่ากันนี่แหละ แล้วเราก็ stun มันไปค่ะ เอาลูกเกดปาดนะคะ ลูกเกดอาจจะปาดไม่ตายถ้าไม่ติด critical นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยมันเหลือแค่2ตัวไม่เหลือ3ตัวนะคะ ถ้า3ตัวมันจะตีเราแรงมากๆ2ตัวยังพอแบบต้านทานได้นะคะ ไหนจะมีโล่ของเพียวเวลาอีกเนาะ มันก็จะตีแล้วติดโล่นะคะ เลือดของนางฟ้าทะเลจะไม่ถูกลดออกไป เนี่ยเห็นไหมคะ มันมาตีนะคะ มาตีลูกน้องเนาะ อะค่ะ แล้วตรงนี้ก็เราตีปกติก็ได้นะคะ ไม่ต้องกด skill ไปก็ได้ เนี่ยค่ะ มันเป็นขั้นตอน2ขั้นตอนแรกๆเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆ เพราะ2 wave นี้เหมือนจะคอยเคลียร์เนาะในส่วนของตัวที่มี damage นะคะ หรือตัวที่แบบคอย summon ลูกออกมาเนี่ยให้หายไปทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ก็ต้องดูนะ พอ wave สุดท้ายเนี่ยก็ทำเหมือน wave แรกเลยเนาะ พยายามที่แบบ stun เนาะ แล้วก็ให้ลูกเกดเนี่ยปาดตัวหลังนะคะ ปาดให้เราเนาะ นะคะ แต่ต้องกดเคปก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ไปอยู่แถวเดียวกันนะคะ อันนี้แบบ auto นะทุกคน เห็นไหมคะว่าพอนางฟ้าทะเล stun เนี่ยก็จะสามารถปาดได้เลยนะคะ แต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่ไปยืนแถวเดียวกันเนาะทำให้ลูกเกดเนี่ยปาดแค่ตรงกลางแล้วมันก็จะเหลือตัวหัวแดง1ตัวนะคะ อันนี้นะเหมือนอันนี้นะคะ พอไม่มีชะเอมกับเคปเนี่ยปัดตัวเนี้ยไปด้านหลังใช่ไหม มันก็จะทำให้ปาดแค่แถวกลางนะคะ ก็ยังจะเหลือหัวแดงเนี่ย1ตัวอยู่ข้างหลังสุด นี่ค่ะ อาจจะสังเกตนะคะว่าเพียงเวลาไม่ได้โดน damage มากขนาดนั้นเนาะ ก็เลยยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องลดความเสียหายเท่าไหร่นะคะ ในด่านนี้เฉพาะด่านนี้นะคะทุกคน เซตนี้สามารถใช้ได้ในด่านถัดไปได้เลยนะคะ 28 29 เนาะสามารถใช้ได้เลยนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนกลับมาเป็นฉลามเหมือนเดิมก็ได้ นี่ auto นะคะ นี่เคฟไม่ทันได้ buff ด้วยซ้ำนะคะ เห็นไหมพยายามให้มันยืนนิ่งๆนะคะ แล้วก็ลูกเกดไปปาดเนาะอย่างน้อยก็เลือดพอลดบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเห็นนะว่าสมบัติตายเกิดของเซฟได้ใช้งานแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ auto ตายหนึ่งตัวทุกคนแบบ wave สุดท้ายอะนะคะพอ auto ตายปุ๊บก็จะได้ใช้ skill ต่อทันทีถ้าเป็นนางฟ้าทะเลตายก็ได้ skill ต่อทันทีนะ ถือว่าค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับสมบัติที่เซฟนำมาใช้ในครั้งนี้นะคะ ใครที่ damage ไม่พออย่าลืมนะคะ ไปอัพศูนย์วิจัยนะ มันช่วยได้มากจริงๆนะคะ หรือตรวจสอบ landmark ของทุกคนด้วยนะว่าอัพ landmark ตันหรือเปล่านะคะ ในส่วนที่เป็น landmark ที่ เช่น buff พวกลดความเสียหาย พลังป้องกัน พลังชีวิตพลังโจมตีนะคะ แล้วก็อัตรา critical มันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่ landmark เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วย buff ให้เราในหลาย ๆ เรื่องนะทุกคนก็ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมองข้ามนะ คะ อย่ามองข้ามเลยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเซฟน่าจะพูดเกือบทุกครั้งที่เวลาเราลงด่านแล้วเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับด่าน 12 27 นะคะ ใครอยากให้ทำด่านไหนเพิ่มก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะเซฟทั้งสามารถสอนได้เลยนะทุกคนว่าแบบจัดแจงยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สมบัติเซฟเนี่ยยังไม่ได้สุ่มปีเนาะยังเป็นตำรา9นะคะ ก็สามารถคิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบลองทำตามได้นะคะในด่านนี้ อาจจะขึ้นอยู่กับตัวของท็อปปิ้งของแต่ละคนด้วยนะคะบางทีท็อปปิ้งอาจจะดีกว่านี้ น่าจะเล่นได้สบายหรือง่ายกว่านี้นะคะ ประมาณนี้เลยก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปน่าจะเท่านี้ก่อนนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ค่ะส่วนคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นการอธิบายอันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ติชมได้เลยนะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เซฟมาอ่านทุกเมนต์เลย ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ